มีหลายโปรเจกต์เลยเตรียมส่งลงจอปีนี้นะคะสำหรับนางเอกมากความสามารถคุณแอนทองประสมค่ะ ซึ่งนอกจากรายการใหม่ๆที่รอผุดแล้วนะคะ หลายคนจับตามองละครเรื่องปัญญาชนก้นครัว ที่เธอเตรียมนั่งแท่นผู้จัดครั้งแรกด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็พร้อมน้อมรับทุกคำวิจารณ์ค่ะ
จะเปิดกล้องประมาณมีนาเดี๋ยวแอนเชิญพี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวอีกทีนึงค่ะ
สรุปพระนางนี่เป็น
ก็เป็นหมากปริญกับนัทบอยไอ้ใช่กับบอย <laughs> กับไอเนี่ยค่ะกับคิมขอโทษแอนเบอร์วันนี้มันก็เล่าเรื่องใหม่แล้วก็เปลี่ยน cast ใหม่แล้วก็มันเป็นในยุคตอนนี้มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่แอนก็น้อมรับนะคะว่ามันก็ต้องมีการเปรียบเทียบค่ะอันนี้ต้องเตรียมใจไว้อยู่แล้วถ้าจะทำรีเมคต้องเตรียมใจค่ะกดดันเรื่องคิวมากกว่าเพราะนักแสดงแต่ละคนเอามาที่คิวมหาศาลกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องความสนุกก็แล้วแต่คนดูตัดสินเราทำเราก็อยากได้เรตติ้งที่ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องแรกแอนยังคงไม่โลภมากอะค่ะแอนก็เอาให้แบบทุกคนดูแล้วอมยิ้มก็พอแล้วค่ะ
แหมทำงานยุ่งสักขนาดนี้แล้วเรื่องการสละโสดเข้าประตูวิวาห์ล่ะครับมีวี่แววบ้างหรือยังครับพี่
ก็คงไว้ก่อนเพราะว่ายุ่งเรื่องงานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือภายในปีนี้ก็ยังไม่มีใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ จนถึงเกือบปลายปีไม่น่าจะมี เขาก็เข้าใจรอได้ค่ะเขาก็ช่วยแอนอยู่ด้วยอะค่ะจริงๆแอนเหมือนเพื่อนกันแล้วอะค่ะถ้าทุกคนมาอยู่ใกล้ชิดแอนกับเอจะรู้เลยว่าเหมือนไม่ใช่แฟนกันละค่ะก็เป็นเพื่อนกันแบบมันเกินเพื่อนไปแล้วเกินแฟนไปแล้วอะค่ะ
มัวแต่ make money แบบนี้แล้วก็เมื่อไหร่แฟนๆจะได้ฟังข่าวดีล่ะคะพี่แอน